นะครับเอาเราไปราศี มิถุน
เมถุน
อ่าราศีมิถุน นะไม่ค่อยดีมาโดยตลอดนะครับดูซิว่าเดือนนี้จะผ่านไหม
ราศีมิถุน
ฮะ
เนี่ย
พุธก็มามนอีกนะฮะอ่า
ดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดดาวลัคนาเกิดคือพระพุธ
ครับ
ดาวพระพุธตัวเนี้ยไปอยู่ในภพ เข้าราศีมังกรเนี่ยภพมรณะเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาคม
ครับ
เวลา สิบสองจุดห้าหนึ่ง น.ก็หมายถึงว่า ตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ย
ครับ
ไปอยู่ในภพมรณะกับตัวเอง
อืม
ไปอยู่ในภพมรณะกับบ้านตัวเอง
หงุดหงิดไหม
เวลาไปอยู่ในภพมรณะเนี่ยไปไปเขาไปอยู่เนี่ยเขาไม่ได้ลำบากหรอก
อ๋อฮะ
เพราะเขาไปอยู่บ้านคู่สมพล
ครับ
ทำให้เขาเนี่ย ได้พละพลังอะไรพอสมควรจากพระเสาร์ตัวนั้น
คู่สมพลนี่แปลว่ามีพลังมาก
คือดาวอ่ะ
ครับ
ดาวคือตัวแสดงอ่ะให้ให้คุณ
อ๋อแต่เรือน
แต่ภพ แต่เรือนภพเนี่ยให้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 ทุกสถานภพ คือมรณะ
อืม ครับ
ก็หมายถึงว่าเจ้าชะตาเนี่ยท่านอยู่กับที่นิ่งกับที่ไม่ดี
อ๋อควร
ถ้ามีการเดินทางบ่อยเนี่ยให้พลังกับเจ้าชะตา
อ๋อนะครับอย่างนั้นคนราศีมิถุนเนี่ย
อ่า
ปีใหม่นี้อย่าอยู่กับที่ครับนะอย่าอยู่กับที่
เออ เดินทาง
เดินทางไปเพราะตอนนี้นะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของประเทศไทยแม้ว่าจะใช้ชีวิตการท่องเที่ยวไม่เต็มที่แต่ก็เปิดทุกที่ให้ไปเที่ยวนะครับเปิดทุกที่ให้ไปเที่ยวนะ
ไม่คุณก็ต้องเวลาคุณคุณต้องบอกประชาชนเขาว่ามีเรื่องข้าราชการหรืออะไรคุณต้องพยายามบอกเขาอ่านะ
ครับ อ่า อ่าบอกบอกให้หมดเลยไปเที่ยวกันเยอะๆครับเพราะว่าตอนนี้ ทุกบริทุกแหล่งท่องเที่ยวนะเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวหมดเลย
อ่า
นะครับเขาเตรียมไว้หมดแล้ว
อืม
นะฮะ
ทีนี้ไอ้เวลาเวลาไปอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เวลาถึงวันที่เก้าเนี่ย
วันที่เก้า
วันที่เก้าไอ้ตัวเองเนี่ยไม่เดิน
อ่า
อยู่นิ่งกับที่
มนเลยนะ
นะฮะ ตัวเองอยู่นิ่งกับที่ถึงวันที่เท่าไหร่สิบสี่
ถึงสิบสี่
หกวัน
ครับ
ก็เลยไอ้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 เงื้อขาเงื้องาราคาแพง
เงื้อง่าราคาแพงอ่า
อ่า เงื้องาราคาแพง
ครับ
อย่าอะไรก็ไม่เอาสักอย่าง
เลย
ก็ไปอย่างนั้นไปหกวันเวลาวันที่สิบห้า
ครับ
ถอยหลัง
ถอยหลังมานี่ไหม
ยังยังไม่ค่อยๆถอยก่อนค่อยๆถอย
ค่อยๆ ค่อยๆถอยลงมานะค่อยๆถอยอ่า
ค่อยๆถอยนี่อ่ะนี่เอ้เราถอย นี่พัก
เปลี่ยนจากมนมาเป็นพัก
เออ
อืม
พักไปยันสิ้นเดือนเลย
ครับ ตอนนั้นก็มีช่วงที่มันลงมาเล็งตัวเองด้วยนี่
มันมันมันมีอยู่ตอนหนึ่งเดี๋ยวก่อนเอาเอาแค่นี้มันเอาจากแค่ตรงนี้ก่อนเพราะยังไม่ถึงเดือนกุมภา
ครับ ครับ
มันอยู่อย่างนี้ยันสิ้นเดือน
อ่าฮะ
แล้วก็มาพักระดับยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า
พักระดับยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า
เพราะฉะนั้นในระหว่างที่พักระดับเนี่ยเจ้าตาน่ะ สามารถที่จะไปแก้ปัญหาแก้อะไรอะไรที่ว่า
หาไม่เจอนะ
ชำรุดเสียหายหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเราไปแก้ไขตอนในช่วงนั้นจะดี
อ๋อ
นะครับแต่พักระดับ
จะหาสาเหตุเจอทุกอย่าง
อ่าอ่าลักษณะนั้นพักระดับนะครับ
อ่าครับ ครับ
อ่าก็ไปซ่อมแซมตอนช่วงนั้น
ครับ
ไปซ่อมแซมช่วงนั้นถ้ามีปัญหานะนี่
อืม ขออ่าถ้ามีก็ทำช่วงนั้น
อ่า
ถ้าไม่มีก็ถือว่าโชคดีไป
หรือไปหาหาสาเหตุ
อะไรที่หาไม่เจอของที่หาของหายไปนานแล้วหาไม่เจอ
อ่า อ่า
ให้ไปหาในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า
อ่าถูกต้อง
มกราคม
ถูกต้อง
ครับ
ทีนี้ในเรื่องเกี่ยวกับคู่เนี่ยเป็นไงมีจันดับ
อ่าจันดับเลงเลย
มีจันดับที่ที่ที่เล็งที่บ้าน
ครับ
แต่แต่ดาวมีอะไรอยู่มีอาทิตย์มีพระศุกร์อยู่อะไรอยู่
ครับ
นะครับก็มีแต่ดีๆทั้งนั้นดาวพระศุกร์ตัวนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้วันที่สองเนี่ยเกิดจันทร์ดับ
ครับผม
ไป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 ดับในเรื่องเกี่ยวกับอะไรไปดับในนวางพุธเรื่องอะไรไปดับที่สิบสิบแปดองศานวางพุธ
ครับ
ไปดับนวางพุธถึงสิบแปดองศา นวางใครดับอะนวางตัวเองนี่นวางตัวเองดับ
ระวังตัวเองสิ ระวังพุทธอ่ะอ่า
เพราะฉะนั้นตัวเองต้องไปเกี่ยวข้องกับ เรื่องเกี่ยวกับหุ้นส่วนเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนรักอะไรสักอย่างไหม
ต้องเกี่ยวแน่ๆครับอาจจะเป็นคนทำเรื่องเสียเองก็ได้เนาะอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นทำ
เพราะตัวเองไปดับด้วยตัวเอง นะครับ อ่านะครับไปดับด้วยตัวเอง ครับ
อาจจะเป็นตัวเองทำลายตัวเอง นะครับ
สะดุดขาตัวเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ระวังพุทธตัวเองระวังรถด้วยก็ได้นะเรื่องรถเสียก็ได้นะระวังรถ
อ๋อ อ่า
เรื่องพันธุรถอะเรื่องรถเรื่องบ้านอะไรเงี้ย
ครับ เรื่องรถเรื่องบ้านอาจจะมีท่อน้ำแตกนะครับ
ไม่ไม่ไม่ไฟไม่ได้ต้องใช้ไฟ
อ่าไม่เกี่ยว ต้องไฟเลยนะ
เพราะไปอยู่ธาตุไฟต้องเป็นไฟ
อ๋อนี่ธาตุไฟอ๋ออย่างนั้นอาจจะมีปลั๊กปลั๊กรั่วอ่า
อ่าไฟเออ เออธาตุไฟต้องไฟไม่ใช่น้ำ
นะครับไฟดับหลอดไฟขาดอะไรอย่างนี้อ่าครับ
นี่ จะเสียหายได้อะไรได้
นะ
นะครับ
แล้ววันที่สิบหก เรือนคู่เนี่ยมันก็มีดาวอังคารเข้ามาร่วมดาวลาภเข้ามา
ครับ ครับแต่อาทิตย์มันย้ายแล้วอาทิตย์นี้ย้ายที่สิบสี่
อ๋อวันนั้นอาทิตย์หนีไปแล้ว
แต่นี่เหลืออย่างนี้ถือว่าดีนะ
โอ้ดีสิเพราะอาทิตย์อยู่ไม่ใช่ดูดีนะอ่านะครับ
อ่า ครับครับ อันนี้ดีอันนี้ดีได้ได้รับการร่วมมือกันสนับสนุนในทำนองนั้น
ครับ ครับ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงาน
เป็นไงครับอาจารย์
การงานไปอยู่ในภพสุภะ
อ่า
นะครับไปเป็นมหาจักร
โอ้โห
ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยนะเหน็ดเหนื่อยเรื่องเกี่ยวกับการงาน
อ่า
นะใช้คำว่าเหน็ดเหนื่อย นะครับ
เออจริงๆนะสำหรับคนมิถุนนะเหนื่อยมานานเหนื่อยมานานแล้วไม่ได้ด้วย
เหน็ดเหนื่อยเราได้เหน็ดเหนื่อย เออ
ครั้งนี้เหนื่อยแล้วได้โอเคนะ
เอออันนี้เองเออ
อ่านะยังโอเคอยู่
อืม
เพราะว่าตอนนั้นน่ะไปอยู่ฮลิไปอยู่อะไรมาตลอดนะเพิ่งมาได้ดีนะครับ
มีข้อดีเรื่องหนึ่ง
ครับ
มีอะไรมีจันเพนที่เรือนการเงิน
อ๋อ
แสดงว่าเรื่องเงินต้องมีอะไรได้บ้างแหละนี่ต้องใช้คำว่าได้บ้างแหละอ่าได้บ้างนะครับอันนี้
อ่าได้บ้างนะ อ่าโอเค อย่างนั้นก็มิถุนไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ไม่เสียหายเท่าไหร่ก็มีปัญหาเรื่องคู่อยู่หน่อยนะครับเพราะว่าจันทร์มาดับในราศีในเรือนคู่นะครับในเรือนคู่
อ่า ครับ